เตียงบริจาคหลอนก่อนเอาเข้าบ้านต้องดูดีๆ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังตอนนี้ นอกจากความน่ากลัวสยองขวัญแล้ว ผมยังอยากให้ทุกคนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เพื่อที่ว่าจะได้ดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณของเราให้ดีที่สุด ก่อนที่ท่านจะจากไปเหมือนกับในเรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งในอดีตเป็นช่วงเวลาที่แม่ของเราต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ด้วยเพราะอายุที่เข้าวัยชรา พอเห็นแม่แอบย่องเข้าห้องน้ำกลางดึกคนเดียว แล้วเกิดอุบัติเหตุหกล้มบ่อยๆ เราจึงตัดสินใจโทรไปที่มูลนิธิโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งเพื่อขอรับบริจาค หากมีเตียงคนไข้สักเตียงจะเอามาให้แม่นอน กะว่าถ้าได้มาก็จะยกไม้กั้นเตียงไว้ แม่จะได้แอบลงมาเองไม่ได้อีก เราเองก็จะได้นอนหลับสนิทสักที คือเราคิดแค่นี้เองจริงๆเราตัดสินใจปุ๊บปั๊บในเช้าวันนั้น แล้วโทรไปที่มูลนิธิพร้อมแจ้งว่า ยังมีใครบริจาคเตียงอยู่ไหม เราเลยถามความเป็นมาก็ทราบว่า ผู้บริจาคเป็นลูกสาวของคนไข้เจ้าของเตียง ตัวคนไข้คือ คุณแม่ของเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อสักพักนี้เอง โดยหลังจากเคลื่อนศพไปวัดแล้ว ผู้บริจาคจึงยกเตียงให้โรงพยาบาลทันที สภาพเตียงจึงยังใหม่มาก เราก็เลยตกลงเมื่อเตียงมาถึงมาพร้อมที่นอนและผ้าปูสีขาวเหมือนในโรงพยาบาลเลย เราก็ทำความสะอาดอีกนิดหน่อย แล้วพาแม่ขึ้นเตียง ยกไม้กั้นเตียงขึ้น ความรู้สึกคือ เหมือนเราชนะแล้ว ในที่สุดเราก็ขังแม่ไว้ได้ เราเห็นสายตาแม่ที่มองมา เอามือเล็กๆนั้นจับไม้กั้นเตียงไว้ ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าแม่คิดอะไร แต่มาวันนี้เรารู้เพียงว่าเราคิดผิดเพราะเราไม่ควรนำมันเข้ามาเลย ถ้ารู้ว่าแม่ต้องเจออะไรที่ไม่ดี เราจะไม่มีวันทำอย่างนี้เลย ก่อนเตียงมา แม่พอเดินได้เอง น้ำหนักตัวแม่ราวๆ45 กิโล พูดได้ ทำอะไรก็ได้ เพียงแต่ช้าๆ ตามประสาคนแก่อายุ 80 ที่ชรามากแล้ว หลังจากแม่ขึ้นเตียง เราก็จะพาลงมาเฉพาะตอนกินข้าวอาบน้ำเท่านั้นวันหนึ่งเราทำกับข้าวในครัว แต่เดินมาชะโงกดูแม่แวบหนึ่ง แล้วเราก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นเป็นเงาดำของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่ปลายเท้าของแม่ ยอมรับว่าเราใจหายมาก แต่หันกลับไปมองอีกที ปรากฏก็ไม่มีแล้ว เราคิดว่าหรือตัวเองจะตาฝาดไป ก็เลยไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ต่อมาอีกไม่กี่วัน ลูกคนเล็กเรานั่งเล่นลูกบอลแล้วกลิ้งเข้าไปใต้เตียงแม่ เขาจะมุดเข้าไปเก็บแต่ยังไม่ทันมุด เขาก็ชะงักแล้วรีบวิ่งมาซบตักเรา เขาบอกว่า มีผู้หญิงหน้าตาน่ากลัวนั่งอยู่ใต้เตียงมองมาตลอดเวลา เขากลัว เราได้ฟังเนี่ยขนลุกนะ แต่เราไม่กลัว นับจากนั้นมาลูกมักจะบอกเสมอว่า ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งอยู่ที่ปลายเตียงบ้าง ตรงปลายเท้ายายบ้าง ใต้เตียงก็ยังมี จนเราเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของแม่ เพราะนับวันแม่ยิ่งผายผอมลงจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก น้ำหนักตัวเหลือเพียง30 กิโลเท่านั้น แถมแม่ยังไม่พูดไม่จาเลย พอจะอ้าปากพูดก็ไม่มีเสียง ไม่มีเรี่ยวแรง จะพลิกตัวก็ทำเองไม่ได้ แต่สิ่งที่แปลกคือ สายตา สายตาแม่ที่แลดูก้าวร้าว จ้องเอา จ้องเอา ไม่หลบตาใคร จนในบ้านต้องหลบสายตาหนีไปเอง ทุกคนเริ่มกลัว คนอื่นมาหาก็ไม่พูดด้วย บางทีก็จ้องเหมือนไม่รู้จักกัน แล้วที่แปลกอีกอย่างคือ แม่จะกินเยอะมากๆ อะไรที่ตลอดชีวิตแม่ไม่เคยกินเลยเช่น ปลา ไก่ แม่กลับกินเอากินเอา กินทุกอย่างที่เคยไม่ชอบกิน แม่กินเยอะจนเรางงว่าทำไมกินขนาดนี้แต่น้ำหนักถึงลด เบาหวานก็ไม่ได้เป็น ลูกทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บางครั้งรู้สึกเหมือนไม่ใช่แม่ โดยเฉพาะสายตาที่มองนั้นไม่ใช่แน่นอน หลายครั้งช่วงกลางคืนที่เราตื่นมาแล้วเห็นแม่นอนมองมา เราต้องหลบเพราะไม่อยากมอง บางคืนเห็นแม่หลับตา แต่มือพยายามถอดสร้อยพระออกจากคอ เรารีบดึงลงมาไม่ให้แม่ถอดได้ทุกครั้ง พอถามแม่ว่าถอดทำไม แกก็ส่ายหน้าคล้ายจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน บางคืนเราได้ยินเสียงแม่พูดกับใครบางคน ซึ่งฟังไม่ได้ศัพท์ บางครั้งก็นอนชูแขนกวักมือเรียกใครไม่รู้ เราได้แต่นอนมอง ในใจก็นึกหวั่นกลัวว่าแม่จะเฮิดปีนเตียงแล้วตกลงมาสักวัน วันหนึ่งเราเผลอโยนผ้าสีชมพูที่เอาไว้รองนั่งไปตกลงบนหัวเตียงแม่ เราหงุดหงิดเลยปล่อยไว้อย่างนั้น กะว่าพอดึกๆค่อยมาเก็บก็ได้ คืนนั้นเราฝันว่า แม่เรียกชื่อเรา พอหันไปดูเห็นแม่ลุกขึ้นนั่งเอง และกำลังพยายามจะปีนลงมาจากเตียง เราตกใจรีบพุ่งไปที่เตียง แม่นั่งก้มหน้า เราก็เรียก แม่ แม่ พอแม่เงยหน้าขึ้นมา ปรากฏกลายเป็นหน้าผู้หญิงคนอื่น ใบหน้านั้นน่ากลัวมาก ดำๆบวมๆ พอมองขึ้นไปบนหัวของเรา เราเนี่ยร้อนวาบไปทั้งตัวเลย เพราะบนหัวเขามีผ้ารองนั่งสีชมพูที่เราโยนตกไปที่หัวเตียงแม่เมื่อตอนเย็น เขาพยายามจะพุ่งมาทำร้ายเรา เราเลยตกใจแล้วก็สะดุ้งตื่น พอรู้สึกตัวว่าเป็นแค่ความฝัน เราจึงหันไปมองแม่ เห็นแม่กำลังละเมอ พร้อมกวักมือเรียกใครไม่รู้ พอดูนาฬิกาก็ตี 3พอดี เราเริ่มรู้สึกว่าแบบนี้ชักไม่ค่อยดีแล้ว นานวันเข้าแม่เริ่มเป็นแผลกดทับ ทั้งที่เราดูแลอย่างดีมาตลอด แผลเป็นถุงน้ำใสๆใหญ่มาก แต่แปลกที่นอนทับก็ไม่แตก สะกิดโดนก็ไม่เจ็บ เราทุกคนเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆขึ้นทุกที จนเราตัดสินใจไปปรึกษาอาจารย์ด้านไสยศาสตร์ที่นับถือกันท่านหนึ่ง ท่านดูแลให้และถามว่าเตียงได้มายังไง หลังจากที่คุยกันเราจึงได้รู้ว่า เตียงที่รับมานั้นมีวิญญาณของเจ้าของเตียงเก่าเขาตามมาด้วย เพราะพอหลังจากที่เขาเสียชีวิต ลูกสาวก็รีบยกให้เราเลย คนตายติดมากับเตียงด้วย เพราะไม่รู้จะไปไหน และเราก็อนุญาตให้ขนเตียงเข้าบ้านมาเองด้วย จังหวะเดียวกับที่แม่เราขึ้นไปนอนทับที่ของเขาพอดี และด้วยอายุที่มากแล้วทำให้ยามใดที่แม่อ่อนแอ จิตตก ดวงวิญญาณนี้จึงเข้าสิงร่างแม่ได้เพื่อกินอวัยวะข้างใน หรือแม้แต่อาหารที่เราหาให้แม่กิน วิญญาณนั้นก็กินไปด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำไมแม่จึงกินอาหารที่แม่ชอบไม่ได้ บ่อยครั้งที่แม่หลับยาวไป2 วัน 2 คืน เรียกก็ไม่หือไม่อือ เหมือนคนหมดสติ พอตื่นมาก็ตาแข็งเหมือนเดิม แต่ก็มีบ้างบางวันที่พูดได้ สายตานุ่มนวลเหมือนที่แม่เป็นมาทั้งชีวิต เราสงสารที่แม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ อาจารย์บอกว่า เวลานี้ดวงจิตของแม่อยู่ที่หัวเตียง แม่พยายามไล่วิญญาณนั้นไป และพยายามร้องเรียกให้เราช่วย แต่ไม่มีใครได้ยิน วิญญาณนั้นยึดร่างแม่ไว้และกัดกินทุกวันจนแม่ผายผอมลง หากอยากไล่เขาไปท่านจะทำพิธีให้ แต่เมื่อเขาไปแล้วแม่เราก็จะไปด้วยนะ นั่นหมายความว่า เมื่อวิญญาณนั้นออกไป ร่างของแม่เวลานี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ให้เราทุกคนทำใจภายใน3 วันแม่จะเสียชีวิต ตอนนั้นเราสับสน อีกใจเราก็สงสารแม่มาก จึงตกลงให้อาจารย์มาทำพิธี เมื่ออาจารย์ท่านมาให้ลูกหลานกราบขอขมาแม่แล้วท่านก็ทำพิธีให้พักใหญ่จนเสร็จ พอลืมตาตื่นขึ้นมาสายตาคู่นั้นใช่เลยใช่แม่เราแน่ๆแม่ยิ้มและพยายามยกมือไหว้อาจารย์ อาจารย์บอกเราว่า ตอนนี้วิญญาณเจ้าของเตียงนั้นอยู่ที่ปลายเตียงจะเข้าร่างแม่ไม่ได้แล้ว และให้เตรียมตัวจัดงานศพได้เลยแม่เรากำลังจะไปแล้ว พอเข้าวันที่สองหลังจากทำพิธี จู่ๆแผลกดทับใสๆนั้นปีแตก แต่น้ำที่ไหลออกมากลับกลายเป็นเลือดสีม่วงๆเข้มๆไหลซึมออกมาตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน แม่เริ่มบอกว่าเจ็บไม่ไหวแล้วเป็นครั้งแรกที่แม่บอกว่าเจ็บ แม่กินอะไรไม่ได้เลยไม่ได้แม้แต่น้ำเราก็ใจไม่ดี จนเข้าวันที่สาม วันนั้นแปลกมากคนที่บ้านไม่อยู่มีเรากับลูกคนเล็กอยู่ บรรยากาศมันเงียบเงียบมากลมไม่พัดเลยอึดอัดร้อนรนอย่างบอกไม่ถูก แม่เอาแต่มองปลายเตียงและเริ่มหายใจดังขึ้นดังขึ้นจนตัวโยน เราต้องให้ออกซิเจนแต่ไม่ดีขึ้นหายใจดังทีๆมองแต่ปลายเท้า เราอึดอัดเดินไปเดินมาจู่ๆไม่รู้นึกยังไงเราเดินไปหาแม่อย่างไม่รู้ตัว และสิ่งที่ไม่เคยทำมาตลอดชีวิตนั่นคือ ขอโทษแม่ที่เคยดุว่าล่วงเกินยามที่เราดูแลแม่แล้วเหนื่อย ขอโทษที่เคยนอกลู่นอกทาง ขอโทษที่บอกว่าไม่รักแม่แล้วเราก็บอกแม่ว่า เรารักแม่นะแม่อยากให้แม่ตายแต่เวลานี้แม่ไปเถอะ แม่ไม่ต้องห่วงเราเรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้แม่ไปให้สบายเถอะ เราจะรักแม่เพียงใดแต่เราก็ไม่อยากให้แม่ต้องทรมานอีกต่อไป แล้วเราก็จับมือแม่มาแนบอกเป็นสิ่งที่ในชีวิตไม่เคยทำเลย พยายามไม่ให้น้ำตาหยดใส่แม่กลัวแม่จะยังมีห่วง ผ่านไปไม่ถึง5 นาที แม่ก็เงียบ นิ่งแล้วหลับไปตลอดกาล เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเคลื่อนศพแม่ไปวัดเราก็บริจาคเตียงนั้นให้กับมูลนิธิที่มารับศพแม่ไป เราจุดธูปบอกเจ้าของเตียงให้เขาไปซะแล้วอย่าไปทำใครเดือดร้อนอีกเป็นกรรมเปล่าๆเรารู้เขาไม่มีที่ไปใจก็อยากบอกลูกเขาแต่กลัวเขาจะไม่เชื่อ ส่วนทุกวันนี้เรายังจำได้เลยว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไร เราขอบคุณที่ให้แม่เรานอนเตียงและขออโหสิกรรมกับสิ่งที่เขาทำกับแม่เราด้วย และหวังว่าเขาจะไม่ไปทำกับใครอีก เตียงบริจาค และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ